นัดนี้ยกให้ มาเลสกาชมมูดริกฟอร์มแจ่ม เชลซีขึ้นจ่าฝูงคอนเฟอเรนซ์ สิงห์สนนิวเฟลิก สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับมาวันนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับผมก่อนจะไปเริ่มนะใครที่ดูและชอบใจกันแต่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้กันฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะทุกคนนะแล้วก็นี่เลยนะครับผมในทุกๆช่องทางนะใครยังไม่กด Follow ใครไม่กดติดตามฝากกด Follow ฝากกดติดตามทุกช่องทางของ bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับ มาเข้าเรื่องของเราวันนี้กันเลยแล้วกันนะครับผมไปเริ่มกันที่เมื่อคืนก่อน 5:45 นะครับผมเชลซีเนี่ยลงไปเขาเรียกนะลงเจอกับพานาธิไนกอสที่เอเธนนะครับผมแล้วก็ชนะไป 4-1 เลยนะครับผมได้ประตูจากใครบ้างนะได้ประตูจากชัวเฟลิกนะครับผมเป็นมูดิกเนี่ยจ่ายให้ด้วยนะแล้วก็เป็นมูดิกเนี่ยเปิดครึ่งหลังมาแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับผมมูดิกเนี่ยก็หม่งเข้าไปนะเป็นประตูที่2เชลซีนะครับผมได้อันเนี้ยเป็นลูกจ่ายของเปโดเนโต้นะครับผมแล้วก็เป็นมูดิกอีกนะครับผมที่เขาเรียกนะส่งลูกที่2แล้วก็จัวเฟลิกเนี่ยก็ยิงลูกที่2ของตัวเองได้นะครับผมเป็นประตูที่ขึ้นนำเป็น3-0นะครับผมแล้วก็ปิดท้ายด้วยคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะเป็นจังหวะที่จอเฟลิกเนี่ยพยายามจะดีดบอลใช่ป่ะแล้วไปติดกองหลังของพานาธิไนกอสเนาะแล้วก็เป็นเอ็นคุนคูนะครับผมซัดจุดโทษเข้าไปนะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเชลซีเนี่ยก็โดนฟาคุนโดพีเอสทรีนะครับผมยิงตีเสมอยิงตีตื้นขึ้นมาเป็น4-1สุดท้ายเนี่ยทำอะไรก็ไม่ได้เชลซีเนี่ยก็จบไปที่4-1นะครับผมตอนนี้เนี่ย การที่จบแบบนี้เนี่ยมันทำให้เชลซีขึ้นไปเป็นจ่าฝูงของคอนเฟอเรนซ์ลีกเลยนะครับผมในตารางคะแนนทั้งหมดนะขึ้นนำอยู่ฟิออเรนติน่าด้วยฟิออเรนติน่าเนี่ยก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าผลการแข่งขันของฟิออเรนติน่าจะเป็นยังไงนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยเชลซีอยู่อันดับที่1ของตารางคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วเรียบร้อยนะครับผมอ่ะและทีนี้ หลังเกมเป็นยังไงบ้างนะครับผมมาเลสกาเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไงนะมาเลสกาเนี่ยพูดหลายอย่างมากเลยนะเอาที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังนะเขาบอกว่า สิ่งที่เราต้องการเนี่ยคือให้นักเตะทุกคนเนี่ยฉวยโอกาสเมื่อได้รับโอกาสในการลงสนามนะคืนนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยแสดงให้เห็นสิ่งนั้นอีกครั้งหนึ่งนะผมพูดตั้งแต่ต้นแล้วนะครับผมว่าพวกเขาเนี่ยต้องการแข่งขันกันแล้วก็ต้องการประสบความสำเร็จนะเราเนี่ยต้องการผู้เล่นทุกคนที่ทำในสิ่งนี้แบบถูกต้องนะซึ่งพวกเขาเนี่ยกำลังทำได้ดีมากๆด้วยเหมือนกัน แน่นอนวันอาทิตย์นี้เนี่ยที่จะเจอกับนิวคาสเซิลนะครับผมเราเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกนะและเราเนี่ยมีผู้เล่นให้เลือกใช้งานมากขึ้นนะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็คือพวกเขาเนี่ยต้องทำผลงานได้ดีนะครับผมและทีมเนี่ยยังคงมีเอกลักษณ์อย่างชัดเจนนะนั่นคือวิธีการเล่นเนี่ยเห็นแล้วว่าอย่างชัดเจนแค่ไหนนะครับ มาเลสกาเนี่ยพูดอีกนะครับผมบอกว่า ฟอร์มการเล่นในคืนนี้เนี่ยมันดีมากๆเลยนะเราอาจจะมีปัญหาในช่วงต้นเกมนะครับผมเล็กน้อยนะอาจติดติดขัดๆนะครับผมโดยเฉพาะเนี่ยการกดดันคู่แข่งเมื่อเราไม่มีบอลนะแต่พอเราปรับตัวได้กับเกมนะครับผมเราก็ดีขึ้นดีขึ้นมากๆเลยนะส่วนในเกมรุกเนี่ยผมคิดว่าเราทำได้ดีเลยเหมือนกัน สิ่งที่สำคัญเลยนะครับคือไม่ว่าจะเปลี่ยนผู้เล่นไปกี่คนนะคุณเนี่ยยังเห็นเอกลักษณ์ยังเห็นวิธีการเล่นของทีมแบบเดิมอยู่เราเนี่ยสามารถพัฒนาขึ้นไปได้อีกนะครับผมแต่ผมเนี่ยคิดว่ารูปเกมแบบนี้นะเป็นสิ่งที่เราต้องการนะทั้งยามที่มีบอลแล้วก็ยังไม่มีบอลมันชัดเจนมากว่าเราเล่นยังไงนะ สุดท้ายเนี่ยก็มีการชมนะครับผมมิไฮโลมูดริกด้วยนะครับผมบอกว่า ผมเนี่ยดีใจมากนะไม่ใช่เพื่อตัวผมเองนะแต่เพราะเขาเนี่ยแหละดีใจแทนเขาด้วยนะทีมงานของเราเนี่ยทำงานอย่างหนักกับผู้เล่นทุกคนนะครับผมไม่ใช่แค่กับตัวมูดริกนะแต่กับทั้งทีมเลยนะครับผมตั้งแต่เราเริ่มต้นเนี่ยเราทำงานกับปีกทุกคนนะเพื่อให้พวกเขาเนี่ยเข้าไปในกรอบเขตโทษและหาตำแหน่งในการยิงแบบที่มูดริกทำได้เนี่ยแหละ เราเนี่ยเคยมีปัญหาในตำแหน่งนั้นนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยพวกเขาทำได้แล้วนะซึ่งนั่นคือจุดสำคัญเลยในการทำประตูได้สิ่งเดียวกันเนี่ยใช้ได้กับทั้งซานโชมาดูเอเก้แล้วก็เปโดเนโตนะพวกเขาเนี่ยต้องอยู่ในตำแหน่งนั้นเพราะบอลเนี่ยจะมาถึงจุดนั้นเสมอนะครับผมก็คือชมวิธีการเล่นนั่นแหละเปลี่ยนไปกี่คนวิธีการเล่น identity ยังเหมือนเดิมนะแล้วก็ชมปีกทุกคนนั่นแหละอย่างชอมูดิกเนี่ย เห็นได้แล้วว่าพัฒนาขึ้นมากแค่ไหนใช่ไหมมูดิกเนี่ยพัฒนาขึ้นแล้วก็วิธีการเล่นแบบนี้เนี่ยไม่ใช่แค่โอ้โหโปรแกรมกับมูดิกคนเดียวนะยังโปรแกรมกับมาดูเอเก้ซานโชแล้วก็เนโต้ด้วยเหมือนกันนะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าวันอาทิตย์นี้เนี่ยที่จะเจอนะครับผมกับนิวคาสเซิลเนี่ยผลงานของทีมจะเป็นยังไงนะแล้วเดี๋ยวจะมี press con อะไรเพิ่มหรือเปล่าแต่ผมเดาว่าไม่มีนะอาจจะเป็นบทสัมภาษณ์เฉยๆแล้วเดี๋ยวเราไปว่ากันในไลฟ์ก่อนเกมกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องbordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมเป็นการพูดถึงจากคาโชเมคาโตนะบอกว่าเชลซีเนี่ยสนใจคนในรูปนะครับผมเขาบอกว่าเป็น new เฟลิกเลยด้วยซ้ำนะเขาบอกว่ายังไงอันนี้เนี่ยคาโชเมคาโตนะครับผมบอกว่าตอนนี้เนี่ยเชลซีนะครับผมได้เข้าร่วมให้ความสนใจนะร่วมกับอินเตอร์แล้วก็ยูเว่นะครับผมที่จับตาดูนะคนในรูปนะครับผมนั่นก็คือเจ้าเลโก้นะครับผมไม่ใช่ของเล่นเด็กนะเจ้าเลโก้นะครับผมเป็นตัวรุกแล้วกันใช้คำนี้ เล่นทั้งปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็กลางรุกด้วยนะครับผมอายุ 19 ปีเท่านั้นเองสูง 183 นะครับผมของเบนฟิก้านะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยติดทีมชาติชุด U20 ของโปรตุเกสอยู่ด้วยเหมือนกันแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเป็นดาวดวงใหม่เป็นชัวเฟลิกคนใหม่เลยนะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าน้องจะโชว์ผลงานได้ดีแค่ไหน แล้วจะมีทีมอื่นเนี่ยสนใจมากขึ้นหรือเปล่าและสุดท้ายเนี่ยพอเวลาผ่านไปเราจะดึงน้องมาร่วมทีมหรือเปล่าฟังหูไว้หูก่อนแล้วกันนะแต่แค่มีข่าวนะครับผมบอกว่าตอนนี้เราสนใจเจ้าเลโก้คนนี้ด้วยเหมือนกันนะครับผมอ่ะ วันนี้ข่าวไม่เยอะมากนะครับผมนั่นนะก็เป็นทั้งหมดของbordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะครับผมอ้าวใครที่ยังไม่ได้ดูไลฟ์ก่อนเกมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมเดี๋ยวจริงๆแปะไว้ให้ตั้งแต่ต้นเลยด้วยซ้ำนะใครไม่ดูนะครับผมไลฟ์หลังเกมเมื่อวานนะก็เดี๋ยวไปดูได้นะครับผมเมื่อวานก็มีทั้งแบบวิธีการเล่นนะแล้วก็แบบความเห็นในการแบบในสไตล์การเล่นแล้วก็สถิติแล้วแหละสถิติของผู้เล่นแต่ละคนนะโอ้โหเมื่อวานทั้งมูดิก ตัวเวก้าเอนโซอะไรเงี้ยดีๆทั้งนั้นเลยใครไม่ดูเดี๋ยวไปดูกันได้นะครับผมส่วนคลิปวันนี้ใครคิดเห็นยังไงนะครับผมอ้าวมาเลสกาชมมูดิกเมื่อวานใครดูฟอร์มของน้องมั่งเมื่อวานแจ่มมากนะยิง ยิงไป 1 จ่ายไป 2 ใช่ป่ะแล้วก็เป็นคนที่ทำแอสซิสต์เยอะสุดในคอนเฟอเรนซ์ในซีซั่นนี้ด้วยเหมือนกันนะครับผมอ่ะแล้วก็อย่างที่บอกตอนนี้เนี่ยเราดีพอที่จะไปอยู่ที่เขาเรียกนะเป็นจ่าฝูงของคอนเฟอเรนซ์แล้วเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ใครเห็นฟอร์มของเจ้าเลโก้มากผลงานเป็นยังไงลองแชร์มาดูแล้วกันนะคิดเห็นไงคลิปวันนี้ก็ทิ้งคอมเมนต์มาได้เหมือนเดิมนะคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย